สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Moleculezz นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปรับ iPad กันนะคะ ก็ทำตัวดีใจเป็นของตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงกับ 10 โมงครึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่รับ iPad กันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่หมายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับเครื่องกันค่ะ
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ดูต้นคลิปมานะคะก็ผ่านมา1อาทิตย์พอดีนะคะ เนื่องจากว่ายุ่งกับการเรียนออนไลน์แล้วก็คืองานค้างแบบเยอะมาก ทุกคนคืองานค้างอะเยอะเยอะจริง แล้วก็ไม่สบายด้วยนะคะ ซึ่งถามว่าที่มานั่งถ่ายอยู่เนี่ยงานเสร็จแล้วหรือยังนะคะคำตอบก็คือยังนั่นเองนะคะ ก็จะมาดูกันนะคะว่าเราได้เป็นอะไรมาบ้างค่ะไปดูกันเลย เนี่ยทุกคนก็จะเป็นตัวเครื่องน้องนะคะ ก็ต้องบอกกันว่าเราเนี่ยได้ทำการแกะไปแล้วนะคะ เนื่องจากเราใช้มา1อาทิตย์แล้วเนาะมันจะเรียกว่าการแกะกล่องได้อีกปะก็คงได้เลยเนาะได้อยู่นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะทิปกันดีกว่าทุกคนนะแกะให้ดูกันนะคะว่า ข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างโอ้เมื่อกี้คือเสียวตกมากเลยนะแกหน้าตากล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆเครื่องก่อนข้างๆก็จะเห็นว่าเป็น iPad Pro เนาะ แล้วก็มาดูด้านหลังด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบ256กิกนะคะ 12.9 นิ้วก็เป็นแบบ Wi-Fi นะ ซึ่งหน้าจอมันใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกัน นี่ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนต้องบอกกันว่าสภาพนี้ก็คือแกะใช้แล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครไปซื้อเครื่องใหม่แล้วเจอลักษณะเละๆแบบนี้นะคะ ก็คือบอกให้พนักงานเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเราแบบใช้มาแล้ว1อาทิตย์เนาะ ข้างในก็จะมี นี่ทุกคนเป็นคู่มือเหมือนเดิมเลย ที่เป็นมีสติกเกอร์อะไรก็ไม่ต้องดูหรอกเนาะจะบอกว่าแกมันไม่มีสายชาร์จกับอะแดปเตอร์มาให้ เราหยอกนะคะ ทุกคนเขาก็มีมาให้แหละทั้งตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวสายชาร์จเนาะเนื่องจากว่ามันฉันขี้เกียจจัดใส่กล่องนะคะ เพราะว่ามันคงจัดให้ดีเหมือนกับที่ เขาจัดมาแรกๆก็คือไม่ได้นะคะโอเคทุกคนในกล่องก็จะประมาณนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเครื่องกันเลยจ้า นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกจากพลาสติกก่อนเนาะนี่ทุกคนจะบอกว่าหน้าจอใหญ่มากคือแบบ เอาจริงคือหน้าจอใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะมาก ซึ่งถามว่าซื้อมาทำไมใหญ่ๆนะคะ ก็เนื่องจากมองไม่เห็นนะคะ สายตาไม่ดีนะคะ ก็เลยซื้อมาใหญ่เลยค่ะ ซื้อมาทีนึงก็คือกะไว้ดูทั้งหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นสี silver นะคะ ทุกคนมาดูข้างในกัน ซึ่งข้างในอ่ะมีอะไรมันก็เป็นแอปเดิมๆทุกคน โอเค เปิด โอเคก็เปิดมาแล้วนะคะ ก็นี่แหละ ก็จะเป็นแอปพวกปกติทุกคนมันจะมีแอปพื้นฐานที่ Apple ให้มา แล้วก็จะเป็นแอปที่โหลดแอปเรียนต่างๆนะคะ มีเกมเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวเคสกันต่อเลยดีกว่าค่ะ โอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปดูตัวเคสนะคะ เราจะมาบอกก่อนว่าตัว M1 เนี่ยน้องจะไม่มีเป็นตัวรูที่เป็น 3.5 มาให้ ซึ่งถ้าทุกคนอยากได้หูฟังก็ต้องไปซื้อเป็นตัวแปลงสายที่เป็น Type C แยกอีกนะคะ หรือว่าเป็นตัว หูฟังบลูทูธนะคะ ก็แล้วแต่เงินในกระเป๋าตังค์ของทุกคนนะคะ ออกมาเป็นตัวสายชาร์จนะคะ M1 เนี่ยก็คือน้องเป็น True Type C นะคะ ซึ่ง True Type C ในความคิดเราเนี่ยเป็นยังไงก็คือเราคิดว่าน่าจะเป็นตรงตัวอะแดปเตอร์ก็เป็น Type C และตรงสายชาร์จก็เป็น Type C นะคะน้องก็เลยรวมกันเป็น True Type C นะคะท้ายนี้ก็จะเป็น ซองใส่นะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการแกะแล้วเหมือนกันนะคะ เคสนี้นะคะเราได้มาจากร้านนี้ค่ะเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็จะ ใส่ลงไปตรงใต้คลิปด้วยนะร้านนี้ทุกคนก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะ ของแถมนะคะก็จะมีเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ไว้ตกแต่งเคสนะคะ ซึ่งถามว่าเราตกแต่งไหมก็ไม่นั่นเองนะคะ เพราะว่ากลัวเคสมันจะเละนะคะ เพราะว่าในหัวนะคะ ไม่มีหัวฉีดโอเคนี้จะเป็นตัวเคสพูดเห็นไหมคือ ฉันแกะไปแล้วฉันก็มาทำให้เหมือนเดิมเนาะเป็นไง ดูสิดูดีปะ โอเคค่ะทุกคนน้องเขาก็นะคะก็จะเรียกว่าเคส Smart Folio นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเคสแม่เหล็กเนาะสำหรับใครที่ใช้ iPad นะคะ ก็อาจจะรู้จากเคสตัวนี้อยู่แล้วเนาะก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าเคสที่แบบว่าสามารถสกรีนได้นะคะ แต่ต้องรอของประมาณ 20 วัน <coughs> เสียงไม่มี โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในกัน โทษข้างในนะคะเป็นแบบนี้โอ้แบบคือเคสบางมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้น้องจะเป็น แม่เหล็กนะคะ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่กับตัว iPad กันเลยโอเคค่ะทุกคนก็นี้ได้สายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ตรงเนี้ยมันสามารถใส่ปากกาได้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็คือใหญ่มากทุกคนมาใส่เคสก็คือใหญ่กว่าหน้าอีกนะ แล้วก็มันจะมีปัญหาอยู่เรื่องนึงนะคะ เป็นเรื่องเคสนี่แหละ คือเนื่องจากว่าตัวปี 21 กับปี 20 เนี่ย ตัวเครื่องก็คือเหมือนกัน คือเหมือนกันเป๊ะ เป็นเคสแบบ ทั่วไปอะทุกคน คือมันจะเหมือนกับว่า ถ้าเป็นเอาของปี 20 มาใส่ปี 21 เนี่ย มันจะปิดรูลำโพงไป 1 ช่อง ข้างละช่อง ข้างละรู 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 แล้วทีเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการได้ยิน แต่ว่าเราควรที่จะแบบซื้อให้เป็นรุ่นของเขาเลยจะดีกว่านะคะ ใครที่แบบใช้รุ่นนี้อยู่เนาะ ก็แบบดูดีแล้วกันนะคะ หรือว่าจะใช้เป็น เคสแม่เหล็กแบบนี้นะคะ ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ ก็คือดูสวยดูเรียบดีนะคะ โอเคทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วอะ ก็นะคะถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับตัว iPad นะคะ ย้ำนะคะของพ่อนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าของพ่อก็เหมือนของเรานั่นเองนะคะ ของพ่อนะคะ ค่ะทุกคนก็ ไม่ต้องมาหาสาระจากช่องนี้นะคะ ก็คือไม่มีนั่นเองนะคะ ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะคะ ที่ช่องนี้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 นะคะก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ iPad เนี่ยก็ถามมาได้ แต่ว่าแอปอะไรแล้วก็ไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่าก็มีหลักๆก็คือมี Line มี Google Meet Classroom Drive แค่นี้นะคะ ที่แบบว่าใช้ส่งงานรับงานทำงานส่งงานวนลูปแบบนี้นะคะ ในช่วงนี้เนาะโอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย